นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหมูป่า มีหมูป่าตัวหนึ่ง มันขี้เกียจทำมาหากินมากๆ วันๆได้แต่นอนอย่างเดียว ปกติต้องออกหาอาหาร มันก็ออกหาเล็กๆน้อยๆพอกินไปวันๆ ไม่สนใจใคร จนกว่าจะมีเพื่อนฝูงมาปลุกมันถึงจะตื่น มีอยู่วันหนึ่งขณะที่มันนอนอยู่ เพื่อนของมันที่กำลังหากินอยู่ไกลๆ เห็นราชสีห์จ้องกำลังจะกิน จึงต้องพากันหนีและเตือนหมูป่า เพื่อนหมูป่าร้องบอกว่า เฮ้ย เจ้าหมูป่าตื่นได้แล้ว สิงโตกำลังจ้องจะตะครุบเจ้า ตื่น ตื่น หมูป่าตอบว่า เหรอ ขอบใจ ข้าง่วง ขอนอนก่อนละกัน มาใกล้ๆก่อน ข้าค่อยลุกหนี พอพูดจบ ราชสีห์ก็กระโจนตะครุบกินหมูป่าไม่เหลือซากเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีนิสัยเกียจคร้านมักพบเจอกับสิ่งโชคร้าย